ตันแล้วเข้มๆ
เอาแต่ขอจะให้มันเค็มอ่ะ
มีแต่พวกเกคิงนะ
ง่าย
ลุง
ใช่จริง
มากเลย ตันแล้วเข้มๆ
ฮะ
ปกติพวกเกย์จะชอบกินเค็ม
อืม
ตันแล้ว
นั่นแหละ เพราะว่ามัน
เกย์ผู้ยิ่งใหญ่อะ
จริง อันนี้ผมรับรองได้
ใช่ไหมคุณสอนราม
ใช่ใช่
สอนรามโนสองสอนรามโนหนึ่ง
อันนี้
สอนรามหัวโน
อันนี้สอน สอนรามโนสองเหรอ
รับประกันความเข้ม
ครับ
แม่งผมผมเพิ่งรู้นะว่าคุณคือสอนรามที่ปลอมตัวมาเป็นผู้จัดการขายรถ
หนึ่งตันแล้ว
ทำไมอันนี้
ไฟฟ้า
เห็นมันถึงพริกเผาทำไมไม่มีพริกเผาอ่ะ
ตันแล้วตาไม่เอามากลัวเชฟญี่ปุ่นเขามองหน้า ตันแล้ว
อ่า สเลว
กันแล้ว
เออ
เอาตาไม่มองมาเอาตาไม่มองตาไม่เอามาทำไมมีถุงอ่ะ
ไหนทุกคนพูดพร้อมกันสิสัน
ตันแล้วมันแมนอยู่บ่
สแล้ว
แล้ว
มันไม่ใช่ละมั้งตันแล้วนะ
เออ
ทุกคนทุกคนพูด พร้อมกันสิสันแล้ว
thank you
อันนี้ของใครนี่
อันนี้ของวัยรุ่นนี่สั้นแล้ว
เดี๋ยวผมผมทำให้ได้ไหมของวัยรุ่นเนี่ย
ตัดไปสั้นแล้วเลย
เออ จัดไปซะแล้ว เอา
เอาแล้ว
เอาคุณถือถือกล้องเดี๋ยวผมจะทำให้คุณเอง ไหนลุงเดี๋ยวผมจัดการให้
สั้นแล้ว
ของผู้จัดการนี่ซะแล้ว
สันแล้ว
ไรจักกระบวยนี่ลุง
กระเบือง
แล้วแต่คนทำเลย
รอสองลิตรกับสั้นแล้ว
ถามแกว่าใส่ใส่เท่าไหร่
ไอ้คนนี้เฮ็ดไงวะ
อ่า
สั้นแล้วเลยนะ
ซะแล้ว
ใส่อีกใส่อีก
อ่ะ
ใส่สามกระบวยมั้ง
ขอบคุณครับ
อ่า
ลุงเขาจ่ายหมดยังเบิร์ฮะ
คุณอยากได้ใหญ่ขนาดไหน
เป็นเป็นเป็นจ่ายแล้วเจ็ดสิบ
ฮะคุณสอนราม
เอา
โอเคไหม
เอาใหญ่ๆใหญ่ๆ
เหลือเท่าไหร่
เท่าเตาอ่ะ
ลุงใส่จักกระบวยนี่
แม่
ซะแล้ว
ถามแกว่าเหลือเท่าไหร่
ใส่จักกระบวยลุงใส่จักกระบวย
เจ็ดสิบ
เป็นสิบกระบวยเหรอลุงใส่จักกระบวยเนี่ย
เอ็กซันแล้วเธอก็ได้
ผู้จัดการนะ
ดูนะครับวันนี้มาดูคนขายโรตีนะครับ
เอาคุณอยากได้ได้ไส้เค็มไส้หวาน
ว่าเอาเอาไส้รวมไส้รวม
เอาไส้รวมเหรอ
ผมรวมผมรวม
จังเลยซันแล้ว
อ่า นี่
ดูนะครับ วันนี้มาดูคนขาย
ไส้เค็มผสมไส้หวานใช่ไหม
พันพันตัวจากขายหอยมาขายเคฟ
อ่าสั่นแล้ว
กันแล้ว
ฝนกระตกเออเดี๋ยวผมจัดการให้คุณเอง
ซันแล้ว
รู้ลุง ไอ้กล้วยไอ้อันนั้นที่ไหนเกียงเกียง
ซันแล้วเอาใส่ทอดแน่เธอใส่ทอดแน่กินแล้ว
สั่นแล้ว อ๋อใส่ซอสจัดไป ชอบเค็มไหม คุณชอบเค็มไหม
ไม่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 เค็มครับ
คุณสอนรามไม่ชอบเค็มใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ชอบเค็มครับ
ซันแล้ว
โอ้โหไม่ชอบเค็มไอ้เหี้ย
จัดไป
อันอันใส่แดงๆซันแล้ว
ซอส
นึกว่ารสน้ำปลาคว่ำ
พอยังพอยัง
ไอ้เหี้ยว้าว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 
อ่าจัดไปสั่นแล้ว
ซันแล้ว thank you
ไหนเกียงไหนเกียง
นี่ของคุณต้อง
นี่ซันแล้ว
โหโคตรแตกต่างเลยดูของนั่นน่ะ แล้วดูของลุง
กี่ คุณเป็นเกย์ใช่ไหมเนี่ย
หัวยาว
อันนี้เสร็จยังลุง
เดี๋ยวแต่เธอเด้อบัดนี้
ลุงเอายัง
อันนั้นมันยังไม่แห้งเลย
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
รวมรสใส่รวมไม่ใช่หวานนะ
ได้แล้วใช่ไหม เจอฟิวอ่ะ
เข้มอย่างเดียวหรือรวม
พอยังคุณ
พอแล้วพอแล้ว
ตันเร็วโอเค
นี่เอาแค่นี้แหละอื้อหือสีโคตรได้อะว่าได้เลยนะนี่
อืม อ่าเดี๋ยวถุงถุงเดี๋ยวผมจัดการเอง
ตันเร็ว
นะ
บริการ
บริการทุกระดับประทับใจ
ไอไอไอห้าสิบเมื่อกี้ทั้งหมดเลยเด้อครับ มันแล้วมันขาดอีกกี่บาท
ห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็คนจ่ายยี่สิบเป็นเจ็ดสิบทั้งหมดมันร้อยยี่สิบตันแล้ว
เป็นเจ็ดสิบ
เออ
ยังคงเหลือห้าสิบ
เอาของคุณ
โอเค
ไม่รู้ผม
สิบบาท